สัตว์เลี้ยงหาย ต้องไปหาใน ที่บริเวณไหนถึงจะเจอ สวัสดีคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ค่ะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขออนุญาตเปิดดวง สัตว์เลี้ยงของคุณหายไปนะคะ คุณต้อง ไปหาบริเวณไหนนะคะ ให้พี่ไพ่ช่วยนำทางนะคะ หาบริเวณไหนที่มีโอกาสเจอน้องนะ บริเวณไหนที่แบบ มีความเป็นไปได้ว่าน้องจะอยู่บริเวณนั้นนะคะ เราจะได้ไปหาให้ถูกที่นะคะ ให้คุณเลือกไพ่กองที่รู้สึกชอบ รู้สึกถูกชะตาที่สุดนะคะ ให้เลือก หนึ่งกองนะ ที่รู้สึกชอบ รู้สึกถูกชะตาที่สุด 1 2 3 4
โอ้โห
สำหรับคนเลือกกองหนึ่งนะคะ ต้องไปหาบริเวณไหนอะ วัดนะ วัด บริเวณวัดเลย หรือถ้าไม่วัดก็เป็น ที่สูงสูงอะ บนตึกสูงสูง บนตึกร้าง หรือบนอะไรที่แบบเป็นที่สูงสูงอะ เป็นอารมณ์หอคอย เป็นเขา เป็นตึกสูง อารมณ์เนี้ย หรือที่ที่ปล่อยแบบว่ารกร้างอ่ะ มีวัดธนาคารกับตึกสูง อารมณ์นี้นะ หรือที่สูงสูง บนต้นไม้ บนอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราจะเจอนะคะ สำหรับคนกองที่หนึ่ง และสำหรับคนกองที่สอง แถวแถวบ้านเรานี่แหละ อยู่ใกล้ๆบ้านเรา แต่จะเป็น บริเวณที่มีน้ำนะ หาแถวบ้านก่อน หาแถวบ้าน ถ้าแถวบ้านไม่เจอก็คือบริเวณที่มีน้ำ หรือมีกองดินนะ มีกองดินใหญ่ๆ หรือมีน้ำ มี สระน้ำ อะไร อะไร อารมณ์ประมาณนี้ แม่หมอก็ลิ้นรัว <laughs> ประมาณนี้นะคะ สำหรับกองสอง และกองที่สาม ทุ่งกว้างๆโล่งๆนะ ทุ่งหญ้าสนามหญ้าที่มีป่าไม้ มีต้นไม้ สวนสาธารณะ อะไรอย่างเงี้ย สวนสาธารณะ ทุ่งหญ้านะ หรือถ้าบ้านใครติดทะเลก็อารมณ์อยู่แถวชายหาดเลยอะ ลองไปหาน้องดูนะ จะเจอนะคะ และสำหรับกองที่สี่นะ น้องอยู่ไกลมากเลยนะเนี่ย กองที่สี่อยู่ไกลมาก เหมือนจะมีคนเก็บไปแล้วนะ เหมือนมีคนรับน้องไปแล้วนะ ไม่น่าจะได้คืนนะสำหรับคนกองสี่อาจจะทำร้ายจิตใจนิดนึงนะ น่าจะมีคนเจอน้องแล้วรับน้องไปเลี้ยงดูแล้ว แล้วน้องน่าจะอยู่ไกลแล้วนะ ถ้าคนรับไปเลี้ยงนะ อาจจะเป็นผู้หญิงวัยกลางคน หรืออาจจะเป็นแบบผู้ชายแก่อารมณ์เนี้ยนะที่รับน้องไปเลี้ยง อยู่ไกลเราแล้วแหละ แต่น้องไปก็มีความสุขดีนะ อาจจะต้องทำใจนะในคนกองที่4นะคะ รับคำทำนายฝากกดใจกดติดตาม อยากเช็คดวงเช็คพลังงานส่วนตัวกดลิงก์หน้าโปรไฟล์สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ